สงสัยลุงจะมีมีปัญหากับคนคนไม่ค่อยมีผม
ก็เลยโกนทิ้งเลยทั้งผมทั้งคิ้วเลยโกนหมดถ้ามีเรื่องไม่ดีเข้ามาในชีวิตก็ให้โกนทิ้ง
ไม่ค่อยถูกโฉลกกันนะครับไม่ค่อยถูกโฉลกกันเออต้องเข้าใจนะครับ
ที่เป็นเส้นผมเส้นอะไรให้โกนทิ้ง
แต่จริงๆครับเขามีผมนะครับอืม
โกนทิ้งออกไปเดี๋ยวสิ่งที่ดีๆมันก็จะเกิดขึ้นมาใหม่
คนคนนี้เขามีผมนะคนที่อยู่ดาวอังคารคนนี้นะเขามีผมนะแต่เขาโกนครับ สงสัยทำเลวไว้เยอะนะทำเลวไว้เยอะนะครับกลัวให้ผมงอกมานะครับไม่กลัวไม่อยากให้ผมงอกมานะครับนะเพราะมีประวัตินะครับประวัติเสียเยอะนะ เลยต้องโกนออกอยู่ตลอดนะครับนะ
ก็เจอเหตุการณ์เมื่อวานเนี่ย ก็เลยรู้สึกว่าต้องปลงแล้ว ปีนี้ต้องปลงแล้วไม่ปลงไม่ได้
แต่คนคนที่ไม่มีผมก็ต้องอีกแบบหนึ่งนะ นะคนที่ไม่มีผมจริงก็จะไม่มีรากผมเลยอันนี้มันรากผมมันมี <laughs> รากผมยังเต็มอยู่นะครับแต่โกนนะครับสงสัยอยากเหมือนอ่า อ่าโอ้ยไม่ใช่เหมือนไมค์ไทสันไมค์ไทสันก็อันนั้นเขาไม่มีผมอยู่แล้วนะ นะ
มันไม่มีหมายค้นนะอยู่ตำรวจเขาก็มาขอค้นรถ ไม่รู้ค้นเพื่ออะไร
คนคนไม่ค่อยมีผมไม่ค่อยมีผม <laughs> ไม่ก็ไม่ก็ถูกโฉลกกันนะครับโฉลกกันนะครับไม่ก็ถูกโฉลกกันนะครับ
Wow.